อืม
มันคือรสนิยมละทีนี้
อืมได้
ใช่ป่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้น มันไม่ได้ใช้ก็เหมือนว่าอ้าวเมื่อกี้คุณจะถ่ายคุณจะซูมคุณเอาไปเอาเลนส์วายบ้าเปล่า
อืม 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 เออ เออ
มันไม่ได้ใช้
เออ
คุณจะซูมเว้ยคุณต้องการแคบ
เออ เออเออ
ใช่ไหมก็เหมือนกันผมไม่ได้ให้คุณเข้าใจ
อืม
เพราะมันเป็นครสอน
อืมเออ
ถามว่ามันคืออะไรท
เออี่
คุณเห็นถามว่าคุณเห็นผมหรือคุณเห็นแสงกันแน่ มันมีแสงคุณต้องเห็นผมหรือคุณเห็นผม
เฮ้ย เออ เออเออ
เอาให้แง่จบนะ
เอาให้แง่ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วผมรอคำนี้อยู่เนี่ยเออเอาให้แน่เดี๋ยวเอาให้แง่เออ
เอา ทีนี้ถามว่าคุณได้ยิน
เออ
ผมเนาะ
เออ
คุณได้ยินเสียง
เออ
ชัดเจนนะ
เอาเจน
มันก็ประเสียนกับประแส
เฮ้ย
มันก็ซ่อนครสอนอีก
โอ้โห
ใช่ป่ะ
โอ้
แล้วคุณจะเข้าใจทำดอยได้เลยเมื่อมันรู้อยู่แล้วอ่ะ
ยอม เอ้ย เฮ้ยเข้าใจคำดอยเลยเข้าใจคำดอยด้วยเออ
มันรู้อยู่แล้ว กินข้าวได้นะพักไหม
เออได้ได้ได้กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินจบก่อนไปกินข้าวได้
โอเคนะจบนะ โอเคแค่นี้เนาะ โอเค
เออ
หน้า
ไม่มีปัญหา
เออ เออเออ
ต่อ
เอาต่อต่อ
แม่
เออ
เตรียมทำงานไป
เออ
แล้วนี่
อืม
อะไรสงสัยไหมมีอะไรที่น่าข้องใจไหม
อืม เนี่ย เรา เดี๋ยวถ้า
อย่าพยายามเข้าใจ
เออ ห้ามเลยห้ามเข้าใจเลย
คือถามว่าตัวเองจะไปเข้าใจไหมแต่เนี้ย
เออ
พอถ้าเขาต้องการให้เราเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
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 แล้วก็เป็นปริศนาเป็นคำตอบให้กับเขาก็ได้ว่า
อืม
มึงก็ไม่รู้หรอกว่ากูเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ ตัวตนของเราข้างใน
อืม
คอร์สอน
อืม
อืมคอร์สอน
คอร์สอน
นั่นแหละ
เนี่ยแล้วถ้า ไปถามข้างหลังจะเข้าใจไหมแกกล้องไปดิ
อ่า
ไป
แกไม่แทนแกกล้องไป
ไม่ไปเอาไป เอาหนีทำไมอย่าหนีเมย์อย่าหนีเมย์
เออ
คุณ add หรือยังเมย์
ป้าเข้าใจไหม
add หรือยัง
ป้าเข้าใจไหม
เมย์ add TikTok หรือยัง ไปแล้วหนีแล้วครับหนีแล้ว โอเคโชคดีน้อง bye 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 โชคดี มันเป็นคอร์สอนไง
เออ ดูดิ
โอเคมาที่เบรกนะครับ มาที่กินข้าวหน่อยครับ เดี๋ยวปรึกษาเรื่องยิงใส่รถ
อืม อ่า
ใส่รถ
เนี่ยยิงแล้ว
อันนี้เราก็ไม่ไง
อืม เราจะไม่ยิงธรรมดาด้วยเราจะยุนด้วยยุนด้วย
ยุ่น
เดี๋ยวเรายุนกัน
หรืออาจจะ
ยุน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 
ดูเหมือนฟังแล้วยิ่งใหญ่
เออ
อาจจะแบบเอ้ายิงใส่รถจักรยานเนี่ยนะ
โอ้ก็หลงโป้ง
โอ้ยกระโหลกโป้ง
เออ